ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีเรือนไม้เก่าแห่งหนึ่ง ชาวบ้านลือว่า ผีตายโหงสิงอยู่ ไม่ว่าผู้ใดพายเรือผ่านยามค่ำคืน จะเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนมองจากระเบียง ดวงตาว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ จนกระทั่งหลวงปู่ศุข พระเกจิผู้มีบารมีและวิชาอาคมแก่กล้า ได้รับนิมนต์ให้มาช่วยปลดปล่อยวิญญาณนั้น คืนวันนั้น พระจันทร์ครึ่งดวงซ่อนอยู่หลังเมฆดำ หลวงปู่ศุขเดินทางมาถึง พร้อมบาตรน้ำมนต์และคาถาที่สืบมาแต่โบราณ ท่านยืนสงบนิ่งใต้ต้นโพใหญ่ริมเรือน สายลมเย็นกลับเย็นเยือกเหมือนลมหายใจจากโลกอื่น เงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวโผล่จากเรือน ดวงหน้าเลือนราง มีคราบเลือดแห้งกรัง หลวงปู่ศุขเปล่งพระคาถาดังกังวาน นะโมพุทธายะ ปิยังมะมะ เสียงนั้นเหมือนค้อนกระแทกลงกลางเงามืด น้ำมนต์จากบาตรสาดเป็นสาย ทุกหยดเหมือนเปลวไฟเผาผ่านร่างผีตายโหงนั้น วิญญาณค่อยๆถอยร่น ก่อนจางหายไปกับลม ราวไม่เคยมีอยู่ เรือนไม้ริมน้ำกลับเงียบสงัด แต่ในสายลมยังแว่วเสียงขอบคุณเบาๆ เหมือนหญิงสาวคนนั้นได้หลุดพ้นจากพันธนาการ จากวันนั้น เรือนริมน้ำก็ไม่มีผีสิงอีก เรื่องราวของหลวงปู่ศุขปราบผีตายโหง จึงกลายเป็นตำนาน ที่คนลุ่มเจ้าพระยายังเล่าขาน ทั้งเพื่อเตือนถึงพลังแห่งเมตตา และเพื่อระลึกว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทาง